สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยอันดับแรกค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
แนะนำให้พ่อบ้านทั้งสามรู้จักกับน้องลิตาค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ะสวัสดี
ค่ะ
ครับลิตาเราเคยเจอกัน
ทุกคนสวัสดีคร
ใชั
บ
จริงๆลิตาเป็นคนกตัญญูนะเป็นคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขารักครอบครัวรักนะพูดแล้วพูดแล้ว
่ อืม น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล วันนี้เนี่ยแบบว่ามันถึงเวลาที่เราเริ่มทดแทนคุณใช่ไหมมันมันเกิดความรู้สึกอะไรมันถึงเวลาแล้วหรือว่าเรา
ใช่ใช่ค่ะ
เล่าเรื่องเล่าเรื่องของแม่ก่อน
เรา
คุณแม่เขาเป็นคนทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก คุณพ่อคุณแม่ได้เล่าให้ลูกฟังหรือเปล่า เพราะว่าถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริง ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะบอกลูกว่าตอนนี้พ่อแม่ลำบากพอหนูเห็นแบบนั้นน่ะหนูก็สัญญากับตัวเอง เพราะเรารักทั้งพ่อทั้งแม่ เราแค่อยากให้โตไปหนูจะไม่ทำให้พ่อแม่หนูลำบากอีก หนูจะทำให้เขาสบายที่สุด
อืม
การกินของเขาอะเขาจะกินกาแฟแทนข้าวมาตลอดชีวิต พอมาวันหนึ่งอายุมากขึ้น เขาเริ่มมีความผิดปกติหมายถึงว่าเริ่มไม่ตื่นมาตักบาตรเหมือนเดิม
อืม
ตื่นสายทำไมถึงไม่ตื่นมาทำกับข้าวให้เราทาน
อืม
จนหนูต้องถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาอะลุกไม่ค่อยขึ้นตอนเช้า เพราะว่าตอนกลางคืนนะเขานอนหลับไม่สนิท
เพราะว่า
คือมันต้องเข้าห้องน้ำบ่อย
อืม
หนูก็โอเคมันเริ่มมันเริ่มเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้ว และที่สำคัญคือเขาเริ่มเปลี่ยนไซส์กางเกง เพราะเขาใส่ไม่ได้ น้ำหนักตัวเขาเพิ่ม
เออ อืม
คือตัวเขาใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
จนมันเริ่มเดินเหินไม่สะดวก หนูก็เลยต้องพาเขาไปตรวจที่โรงพยาบาล คือตรวจร่างกายเลย
อืม
คือเช็คเลยอะว่าเป็นยังไงอะ
จน ใช่เช็คแล้วผลออกมาคุณหมอเขาก็บอกว่าน้ำตาลแม่
เออ
ขึ้นสูงมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ต้องทำก็คือให้แม่งดกาแฟ ที่หวานที่มันทำยังไงดีอะในเมื่อมันเป็นความสุขของแม่อะพี่เขากินทุกวันวันละสองแก้วจริง ๆ หนูก็เลยต้องหาทางเลือกอื่น ที่หนูคิดว่าดีที่สุดสำหรับแม่หนู
เออ
อืม
เราก็เลยมาเจอเป็นกาแฟใส่ถั่งเช่าของ Cordy Plus
ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ถั่งเช่าอันดับหนึ่งที่ได้รับมาตรฐานได้รับความไว้วางใจด้านคุณภาพ
ครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่า ห้า ปี เขาเป็นกาแฟที่หวานแต่ไม่มีน้ำตาล
อือหือ
เออ
อืม
มันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลใช่
โอ้นี่ตรงมากเลย
เออ
ใช่ที่สำคัญคือเขาใส่สารสกัดถั่งเช่าแล้วก็สารสกัดเห็ดหลินจือแต่กาแฟของเขารับประกันว่าไม่มีกลิ่นสมุนไพรและหอมกาแฟมาก
เออ
อือหืออือ
เออ
เพราะฉะนั้นหนูเลยรู้สึกว่าคนที่กังวลทั้งเรื่องน้ำตาล
หือ
เออ
คนที่กังวลเรื่องของคอเลสเตอรอล
เออ
คุณสามารถที่จะทานกาแฟใส่ถั่งเช่าของ Cordy Plus ได้แบบสบายใจ ลิตาตัดสินใจให้แม่ทานเลย เปลี่ยนสิ่งที่ลิตาเห็นอย่างแรกเลยคือลิตาพากลับไปตรวจก่อน
อืม
พอทานไปได้สักระยะหนึ่ง
อือหือ
คุณหมอเองเขาชมมีผลที่ดีขึ้นคือปริมาณน้ำตาลที่เขาได้รับจากกาแฟมันลดลง
เห็นไหม
อืม
อ่ะเพราะถ้าเทียบเนี่ยเขากินกาแฟเย็นอ่ะพี่วันละสองแก้ว
อืม
น้ำตาลอย่างต่ำคือวันละสิบช้อนชา
โอ้
ในหนึ่งเดือนมันคือสามร้อยช้อนชานะ
โอ้
อือหืออือหือ
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นกาแฟใส่ถั่งเช่าของ Cordy Plus อะค่ะที่ไม่มีน้ำตาล มันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำตาลที่ได้รับจากกาแฟลดลงคุณหมอชมใช่
คอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลลดลงอ่ะ
ใช่
ดีใจไหมวันที่ไปตรวจมันดีใจไหมตัวเขาก็ดีใจเราก็ดีใจ
หนูอะดีใจที่ผลตรวจออกมาแล้วแม่สุขภาพดี
เออ
คุณหมอเองเขาชมแม่ก็จะดีใจเพราะคนแก่ถ้าคุณหมอชมปุ๊บ
เขาเชื่อหมอเขาเชื่อหมอ
เขาเขาเชื่อหมอเขาไม่เชื่อลูก
คนแก่นี่เชื่อหมอ
ใช่
ครับ
เขาจะมีความ
ใช่
ไม่แต่ตอนเริ่มเปลี่ยนทานนะฮะแสดงว่ารสชาติเนี่ยเขาก็ต้องถูกใจด้วยนะฮะ
สุข ครั้งแรกที่แม่ทานแม่บอกอืมอร่อยกว่ากาแฟที่แม่เคย
นั่น
นี่เออ
เพราะว่ามันทั้งหวานทั้งทั้งมันนะมัน
ใช่
เออ
ตอบโจทย์เขาไงเออ
แล้วหลังจากที่เขากินเนี่ยสิ่งที่หนูได้กลับมาที่เงินซื้อไม่ได้มันคือรอยยิ้มของแม่เขา
เออ
กิจกรรมเหมือนเดิมที่ทำได้เหมือนเดิม
เขากลับมาทำได้เหมือนเดิมตักบาตรรวมไปถึงเขาเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นพอเขาสบายตัว
เหรอ
ใช
หนู่พาเขาไปออกกำลังกายแล้ววันอาทิตย์อย่างเงี้ยจะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อ
เออ
ที่จะเนี่ยได้พาคุณแม่ออกไปเดินซื้อของที่ตลาดตอนเช้า
เออ
มันเป็นกิจกรรมที่น่ารักนะพี่
มีรอยยิ้มมีความสุขกลับมา
มันเหมือนว่าเรานั่งกินกาแฟแล้วเราไม่ต้องกังวลว่ากาแฟจะฆ่ากูไหมไง
ถูก
ได้กินสิ่งที่ชอบด้วยแล้วก็
เออ
ใช่
ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วเรา
ดีต่อสุขภาพ
อืม
ก็รู้สึกดีไป
ด้วย
ใช
ด้วย
ใช่
่
อืม
แล้วเขาก็หลับสบายตื่นมาสดชื่นลิตาอยากจะย้ำเลยว่าคนที่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่ถ้าหากคุณเนี่ยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณได้ลองทานถั่งเช่าสารสกัดเห็ดหลินจือในราคาน่ารักน่ารัก
อืม อือฮึ
อืม
อยากจะให้เขาได้ลองทานกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล
อืม
ที่ไม่มีคอเลสเตอรอลเซตนี้เป็นเซตที่คุณแม่ของลิตาทานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลง